คุณไผ่เนาะ ใช่เนาะ ลุงครับ กระดูกข้อเท้ากับเข่าของผมมันลั่นกรอบแกรบ กรุบกรับ กรอบแกรบกรุบกรับเวลาเดิน ผมเกรงว่าไขข้อมันจะเสื่อม <laughs> ภาษาเขาละมั้งไขข้อแล้วนะ มีวิธี ปรับ ในรูปแบบของธรรมชาติไหมครับแน่ ก็มีธรรมชาติมีอยู่แล้วแหละครับ นะ อันนิ้วเราเนี่ยนะกดเข้าไปยัง นะ ลูกสะบ้าเนาะ ลูกสะบ้ามันต่อกับหน้าแข้งนะมันจะมีรอยบุ๋มตรงนั้นนะอ่า กดเข้าไปขยำขยี้เข้าไปนะครับ กดเข้าไปเอาไว้เถอะกดเข้าไปเองเนี่ยนะฮะแต่ข้างซ้ายข้างขวากดไปเถอะ กดเข้าไปมันแน่วแน่นิ่งอย่างนั้นนะครับแล้วขยำขยี้สักนิดนึงขยับมันสักหน่อยนึงเออ ถ้าหากว่ามันจะมีคำว่าเสียวนะฮะมันจะเสียวปิดป้านหน่อยละครับนะ นะ ค่อยๆกดแล้วก็งอเข่าเหยียดขางอเข่าเหยียดขาสลับกันได้หลายรอบหน่อยนะครับ นะ นะจำแม่นๆนะครับ ไม่ต้องพูดถึงไขข้อไม่ต้องพูดถึงมันแล้ว ขยำขยี้เขย่า ขยับลูกสะบ้า ถ้ามันมีคำว่าเสียวอาการเสียวที่ว่าจะหายไปแน่ไหม พอการหายใจหายใจหายใจโทษนะเวลา อาการเสียวหายไปปุ๊บก็ กดข้างๆลูกสะบ้าเห็นไหมครับ กด เหนียวเหนียวข้างๆไม่รู้รอบลูกสะบ้าโอเคไหมครับรวมทั้งเหนือลูกสะบ้ามายังที่เอวนี่ด้วยนะครับ กดไปเถอะ สรุปรวมความว่ากดรอบลูกสะบ้าของหัวเข่า โอเคนะ แล้วก็ทำท่าเย็บจักรกระดกปลายเท้าข้อเท้ามันจะทำงานเสร็จสรรพ รวมทั้งเบี่ยงออกซ้ายเบี่ยงออกขวาด้วย เห็นไหมเพื่อให้ นะส่วนที่มันเคลื่อนที่เคลื่อนไหวที่ข้อเนี่ย ได้ทำงานได้ตามปกติ โอเคไหมครับขอให้ จับ ตรงนี้ให้ได้ แล้วก็ทำไปตามลุงบอกแล้วผลของมันแล้วออกไปเดินใหม่นะครับว่าเอ้ย มันดังกรอบแกรบที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยบัดเนี้ย มันหายไปได้อย่าง มันสามารถบอกได้ทันทีนะฮะขอให้ทำตามที่ ลุงอธิบายให้ฟังในแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็ทำเอานะก็หวังว่า ทำไปเองครับคุณภัยมินินะครับรวมทั้งหลายท่านที่มีปัญหาในในคันลองเดียวกันทำนองเดียวกัน ก็เชื่อเหลือเกินว่ามันก็ใช้ได้หมดทุกท่านทั้งหญิงและชายต่างวัยต่างขนาดจบข่าวครับผม